คนคนนี้เป็นคนยังไง พฤติกรรมเป็นยังไงบ้าง เราก็จะอ่านออกตอนนั้นเนี่ย คุณภูมิธรรมเขามี ปฏิกิริยายังไงกับการปิดด่านเขาต้องการให้เปิดด่าน เพราะว่าถ้าไม่ต้องการเปิดด่านแล้วเนี่ยหรือให้มันจบไม่ให้รบกันเนี่ยมันก็ไม่มี โทรศัพท์ถึงอังเคิลใช่ไหมใช่ อ่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจ ว่าน่าจะเป็นคุณภูมิธรรมเอาละใครอยากถามคำถามถามผมได้ มีไหม ไม่มีใช่ไหม อ้าว นับหนึ่งถึงห้าหนึ่งสองสาม สี่
นอกเรื่องได้ไหมครับ
ฮะ
ใครขู่ใครสั่งให้ไหมครับ
ไม่ไดีน
ใครสั่งให้ไหมครับ กุ้งหยุดยิงครับ
คุณถามผมงี้เหรอ มันก็หนีไม่พ้นภูมิธรรม
แต่คุณภูมิธรรมก็ออกมาปฏิเสธว่า
อะไรนะ
คุณภูมิธรรมก็เห็นออกมาปฏิเสธว่า ไม่ใช่เขา
คุณยังเชื่อข่าวที่ออกมาปฏิเสธพวกนี้เหรอ ขออนุญาตอย่าโกรธผมนะ ผมเนี่ยเคยสอนเด็กๆผม เวลาเราทำข่าวเนี่ย เราต้องดูที่คน อย่าไปดูที่องค์กร คนคนนี้เป็นคนยังไง พฤติกรรมเป็นยังไงบ้าง ถ้าเป็นข้าราชการนักการเมืองอะไรที่เข้าถึงตัวเอง แม่งปฏิเสธหมดถูกไม่ถูก อย่าไปเชื่อมัน ใช่ไหมเอาหลักการก็แล้วกันว่าตอนนั้นเนี่ย คุณภูมิธรรมเขามี ปฏิกิริยายังไงกับการปิดด่าน เราก็จะอ่านออกว่าเขาต้องการให้เปิดด่าน เพราะว่าถ้าไม่ต้องการเปิดด่านแล้วเนี่ยหรือให้มันจบไม่ให้รบกันเนี่ยมันก็ไม่มี โทรศัพท์ถึงอังเคิลใช่ไหมใช่ อ่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจ ว่าน่าจะเป็นคุณภูมิธรรมอ่ะจะถามอะไรต่อ
นอกจากหลักฐานที่บอกว่าชื่อความเชื่อกับคุณภูมิธรรมว่าเป็นคนสั่งหยุดยิง หลักฐานอื่นพอคุณสนธิพอมี
ผมไม่มีหลักฐานแต่ผมเดาจากพฤติกรรม คืองี้ พวกเราทำข่าวเนี่ยมันมีปัญหาอยู่สองปัญหาที่เราต้องเข้าใจ ข้อแรกเนี่ยบางทีข้อเท็จจริงเราไม่มี ใครเขาคอร์รัปชันใครรับเงินเนี่ยเขาจะเอาใบเสร็จให้คุณดูไหม เขาไม่ให้ดู แต่คุณต้องดูพฤติกรรม ดูสิ่งแวดล้อม ดูสิ่งแวดล้อม ผมเคยเป็นอาจารย์พิเศษที่วารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์แล้วก็นิเทศศาสตร์จุฬานานมาแล้ว เขาบอกอาจารย์คะ อาจารย์รู้ได้ยังไงว่าฝนจะตก ก็ฝนมันยังไม่ตกก็อาจารย์พูดไงฝนจะตก ผมก็บอกเอาสมมุติว่าคุณนอนคืนนี้เนี่ย ก่อนที่คุณจะนอนเนี่ยอากาศมันอ้าวมากเมฆมันเต็มไปหมด คุณอนุมานได้มาว่าเมฆเยอะอากาศอ้าวนั่นคือสัญญาณฝนจะตก แล้วพอตื่นตอนเช้า คุณนอนอยู่ระหว่างฝนมาตกคุณไม่เห็นฝนตก แต่มันก็น้ำเปียกถนนก็แสดงว่าสิ่งที่คุณอนุมานกับสิ่งแวดล้อม ประจักษ์เขาเรียกประจักษ์พยานแวดล้อมในทางศาลนั้น ถึงแม้ไม่ ประวัติศาสตร์เขาเอามาพิจารณารวมกันหมดนะ ตอบคำถามยังครับ
แต่พร้อมที่จะรับแรงปะทะจากทางฝั่งของเสื้อแดงแล้วใช่ไหมที่ว่าไปกล่าวหาเขาอย่างเงี้ย
ประกล่าวหาใครฮะ
กล่าวหาคุณภูมิธรรม ว่าเป็นคน
ใครใครรับคำสั่งจากเสื้อแดง
หมายถึงว่าผมกำลังถามคุณสนธิว่าพร้อมที่จะรับแรงปะทะจากกลุ่มคนเสื้อแดงใช่ไหมที่ว่าไปกล่าวหาคุณภูมิธรรมในฐานะ
คุณต้องเข้าใจนะ ผมเนี่ย มีลานจอดรถทัวร์เยอะมาก คุณจะเอารถทัวร์คันไหนที่ไหนมาผมมีทั้ง ติ่งลุงตู่ด่าผม ติ่งเสื้อแดงด่าผมติ่งส้มด่าผม ติ่งโน่นแม้ตอนนี้ติ่งสุรเชษฐ์อาจจะด่าผมไม่เป็นไร ผมเรียนรู้ในชีวิตผมในการทำงานมาอย่างหนึ่ง ความจริงมันใช้เวลา คนที่จะยืนบนความจริงต้องอดทนอดทนยังไง อดทนต่อรถทัวร์ที่มาลง ถ้าคุณเชื่อมั่นในความจริงคุณนิ่งๆ แล้วผมพิสูจน์มาทุกครั้งแล้ว บางเรื่องความจริงผมแม่งรอสิบเจ็ดปี เรื่องทักษิณ และอีกสักพักหนึ่งเนี่ยพอรัฐบาลชุดนี้ไม่อยู่แล้ว หรือสักพักหนึ่งเนี่ยพอเหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วคนที่เคยมีอำนาจก็หมดอำนาจความจริงมันจะโผล่แต่กว่าความจริงมันจะโผล่นั้นรถทัวร์แม่งมาลงผมเต็มที่ผมเลยต้องสร้างที่จอดรถทัวร์เยอะๆผมไม่รู้สึก ร้อนหรือหนาวเลยแม้แต่นิดเดียวกับสิ่งที่ผมต่อสู้มา ถ้าผมผ่านความตายมาได้ผมจะไปกลัวโทษนะฮะอย่าโกรธผมเรื่องส้นตีนแบบนี้ได้ยังไง
ถ้าถ้าถ้าความจริงมันจริงสำหรับในอนาคตก็ตามนะฮะ ไอ้คนพูดประเภทนี้หรือว่าทำนองนี้หรือว่าวาทกรรมประเภทนี้มันมีโทษหรือว่ามันจะต้องถูกดำเนินการอะไรไหม
คุณอย่าไปมองในแง่ของกรอบกฎหมาย คุณต้องมองในแง่ของจิตสำนึก ใช่ไหมต้องมองอย่างนี้ เพราะว่าไอ้คนที่เคยคอมเมนต์ด่าแม่ผมเนี่ยพอผมทำอะไรบางอย่างมันเกิดชอบผมมันก็หันมาชมผม จิตใจคนไม่แน่นอนปัญหาใหญ่ที่สุดครับ น้องๆว่าผมเรียกคุณน้องได้ไหมผมเจ็ดสิบแปด
ได้ฮะผมผมห้าสิบแปด
นะ ตั้งยี่สิบปีแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรก็
<coughs> โอเค
ทันกัน
ปัญหาใหญ่ที่สุดพวกเราและพวกเราต้องมีส่วนรับผิดชอบทุกคนนะ หนีหนีไม่ได้นะ คือปัญหาของปัญญาของคนในสังคมไทย ปัญหาปัญญาของสังคมในเมืองไทยแล้วยิ่งเสพข่าวโซเชียลมากเท่าไหร่ ยิ่งโง่มากขึ้นเท่านั้น โอเคครับมีคำถามอีกไหม ไม่มีแล้วนะ นานๆจะได้สัมภาษณ์ผมสดๆงี้ทีนะไม่มีโอกาส